ดอกลมแล้งมาแล้วหนา ปี๋นี้จะมีก่อหางานสงกรานต์ดอกคำใต้
มาแหมแล้วพี่น้องมาแหมแล้ว ปีนี้จะได้มาเพิ่มมาหมวดมางานกันต่อนะเด้อมาเจอ
สวัสดีปีใหม่เมืองเจ้า
มันเงียบๆน่ะเนาะปีนี้ เปิ้นจะจัดก่อจ๋างานสงกรานต์ดอกคำใต้นี่
จัดกะปี้ ถึงจะช้าแต่เราก็ชัวร์ เทศบาลเมืองดอกคำใต้ขอเจิญแอ่วงาน ประเพณีสงกรานต์ฮ่องจ๊างมหานทีป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองดอกคำใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม เมษายนนี้ ปะกันได้ตีเวทีลานวัฒนธรรมลำน้ำฮ่องจ๊างตีเก้าหั้นนะ
จัดสองวันเลยกะ
แม่นเจ้า วันที่ สิบสอง ขอเจิญทุกท่านใส่ชุดขาวมาร่วมพิธีบวงสรวงจ้างผู้กำงาเขียว พิธีสืบชะตาแม่น้ำฮ่องจ้าง และพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป แล้วจะมีการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ รำวงย้อนยุค และประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งด้วยนะเจ้า
ถ้าจะม่วนเนาะ แล้ววันที่สิบสามเขาเยียะอะหยังพ่องแนะ
วันที่ สิบสาม ตอนบ่ายสามโมง ขอเจิญร่วมขบวนแห่พระพุทธรูป เปิ้นก็มาร่วมกันกู้หัววัดเหมือนกู้ปี และจะมีการประกวดเครื่องดำหัวปีใหม่ล้านนา มีหมดนะ ตึงหมากสุ่มหมากเบงต้นดอกต้นผึ้ง พลาดบ่ได้ ดีบ่ดีมีแข่งลาบจิ้นควายแหมตั้งหาก แลงๆ มาเกาะขอบเวที ชื่นชมความงาม เชียร์สาวงามที่จะมาประกวดเทพีสงกรานต์ประจำปี สองห้าหกหก ด้วยนะเจ้า
บ่ไปเกาะโลกเปิ่นไปหาสปอนเซอร์ดีกว่า ข้าเจ้าจะลงประกวดเองเจ้า
จัดสงกรานต์ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด สนับสนุนและส่งเสริมประเพณีโดยเทศบาลเมืองดอกคำใต้
ขอยอมือสาวันตาใส่เกล้า ตัวข้านี่เล่าขอกราบไหว้วอนวาน เป็นวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่แก้ว จิตใจผ่องแผ้วปีใหม่แก้วมาใจ